คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยฮะคือเรื่องของน้องเบสเป็นสาวประเภท2นะ นี่เพิ่งรู้จักกันในไม้พี่แป๊ะ
ครับ
ในไม้เนี่ยไม่รู้เป็นผู้ชายประเภทไหนอะ ปรากฏว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกครับทำเธอแล้วครับนี่โพสต์ข้อความลงในกลุ่มพัทยาคือระบุว่าขอพื้นที่ขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะพอดีเพื่อนเราออกไปกับผู้ชาย feel นัดแนะ เจอกันที่รีสอร์ทหลังจากเสร็จเรียบร้อยทำอะไรไม่ต้องไปขยายความนะคุณผู้ชมคือสัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผู้ชายขโมยกระเป๋าสีดำที่เป็นกระเป๋าสะพายของเพื่อนเราไป เอากระเป๋าเงินบัตรเครดิต บัตรประชาชนเครื่องสำอางอะไรอยู่ในนั้นหมดเน่าไปหมดแล้วลงรูปซูซูกิ สีขาวเป็นรถเก๋งซึ่งผู้ชายขับมาในวันที่เกิดเหตุครับ ล่าสุดเรื่องนี้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือนักข่าวลงไปคุยกับน้องเบสอายุ19เป็นสาวประเภท2เจ้าตัวเล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันที่19พี่แป๊ะ คือเธอเนี่ยรู้จักในไม้เนี่ยอายุ21รู้จักกันผ่านไลน์ครับคุณผู้ชมครับจากนั้นก็คุยกันไม่นานคุยกันไม่ถึงวันไม้อยากจะเจอหน้าเลยทีนี้ ไม้อยากจะเห็นหน้าขับรถเก๋งคันขาวนี่มารับถึงห้อง มาถึงห้องเลยเธอก็ขึ้นรถเก๋งไปก็มีความชอบพอกันอยู่ตั้งต้นอยู่แล้ว เริ่มเห็นความผิดปกติแรก ความผิดปกติแรกเกิดขึ้น ในไม้พยายามบอกเบส วางโทรศัพท์ไว้วางเอาโทรศัพท์อย่าเล่นตลอดเวลาวางไว้ในรถนี่แหละไว้ใจได้ เราเนี่ยไว้ใจได้อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่อยากจะให้เล่นโทรศัพท์ เราเจอกันไม่นานเนี่ยโทรศัพท์วางได้ไหม ขับรถพามาที่รีสอร์ทแถวๆซอยมาบ2ที่หนองปือบางละมุงนะครับ พอถึงรีสอร์ทเสร็จเพื่อให้เหยื่อตายใจเนี่ยไม้ทำไงครับให้เงิน1,000ไปเปิดห้องเสร็จปุ๊บไม้บอกเมา ขออาบน้ำก่อนนะ ระหว่างที่รอไม้อาบน้ำเธอก็โทรศัพท์ไปบอกเพื่อน ให้คอยรับโทรศัพท์ด้วยนะ มันดูแปลกๆอ่ะ ถ้าเกิดมีอะไรจะรีบโทรหารอรับโทรศัพท์ฉันด้วยนะ พอไม้ออกจากห้องน้ำมาเธอก็ขอเข้าไปอาบน้ำต่อเอากระเป๋า นะ เข้าไปด้วยครับคุณผู้ชมครับพอออกจากห้องน้ำมาก็มีสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะ หลังเสร็จกิจไม้บอกขอไปล้างตัวก่อนพอไม้ออกจากห้องน้ำเธอบอกเธอไปล้างตัวด้วย ก็ถามหาโทรศัพท์ตอนนั้น ไม่คิดอาจจะเอะใจอะไร ระหว่างเธอที่เข้าห้องน้ำเนี่ยแหละครับตอนที่ไม้อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงเปิดประตูสตาร์ทรถวิ่งออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่าไม้หนีออกจากรีสอร์ทแล้ววิ่งตามครับ วิ่งยังไงก็ไม่ทันรถครับกระเป๋าสะพายสีดำข้างในเงินข้างในมีเงินสด 2,000 บัตรประชาชนบัตรเครดิตสายชาร์จโทรศัพท์เครื่องสำอางโดนทั้งกระเป๋าเลย ยอมรับรอบนี้พลาดครับพลาดครับ
หนูก็ตกใจอะค่ะไม่เคยเสียใจมากไม่เคยเจออย่างงี้เลย
อืม
แล้วเงินหนูก็กดออกมาแล้วก็เหลือแค่นั้นเขาก็
อืมระวัง
หนูก็อยากจะเตือนพวกพี่ๆนะคะว่า
อืม
เห็นเขาหน้าตาดีอย่างงี้ก็อย่าไปเชื่อใจนะคะ
ครับ
แจ้งความไว้แล้วที่โรงพักหนองปลือนะครับหน้าที่ตำรวจตามจับต่อนะครับ
ครับ